ถ้าตัวตนมันมีเนี่ยนะ ก็มีได้นะแต่อย่าประมาท เพราะตัวตนที่มีก็คือตัวตนที่ไปยึดในรูปนามนี้แหละ นะตัวมันไปยึดรูปนามนี้แหละนะ ตอนนี้ถ้ามันอาจจะมีแต่มันเราจะประมาท แต่ที่จริงแล้วเนี่ย รูปนามนี้ไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ตัวตน มันเป็นของที่ เกิดจากเหตุปัจจัยมันเป็นธรรมธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปใช่ไหม มันเป็นธรรมธาตุก็คือ รูปก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อย่างเงี้ย ก็ธาตุใช่ไหมล่ะธาตุมันรวมๆจับไอ้นู่นจับไอ้นี่มันรวมๆเข้าไอ้ธาตุดินก็คือ ความแข็ง ความอ่อน ธาตุน้ำเกาะกลุ่ม ธาตุลม ตึงหย่อนเคลื่อน ธาตุไฟ ร้อนเย็น อะไรที่ร้อนที่เย็นเราก็มันมีธาตุไฟอย่างเงี้ย แล้วในร่างกายเรามีทั้งร้อนเย็นตึงไหวหย่อนอะไรมีแข็งอ่อนมีหมดก็คือธาตุสี่นั่นแหละ สรุปแล้วมันไอ้ธาตุสี่นี่มันก็หมุนเวียนไปนั่นแหละ ทีนี้การที่มันหมุนเวียนไปตรงเนี้ย มันหมุนเวียนตามเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยนี่ไม่ใช่เหตุปัจจัยของเรานะ เป็นเหตุปัจจัยของมัน เหตุปัจจัยของ ธรรมธาตุ ของธรรมธาตุเขา มันก็ไม่เกี่ยวกับเราอย่างเงี้ยนะ แต่เราเนี่ยนะ ไปเห็นแล้วก็ไปยึดมาให้มาเกี่ยวข้องกับเรา แล้วเรายึดติดอยู่กับ วิญญาณขันธ์ตลอดเวลา เราจับวิญญาณไว้ตลอดไอ้ตัววิญญาณเนี่ยเป็นตัวรู้อยู่แล้วเป็นธาตุรู้อยู่แล้วเป็นจิตวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ยมันรู้หมดทุกเรื่องราวนั้นเราเกาะตัววิญญาณตัวเดียวนี่แหละเรารู้หมดทุกเรื่อง แล้วก็เกาะถูกที่ด้วย คือไปเกาะอยู่ที่ไปจับตัววิญญาณไว้วิญญาณตัวจิตวิญญาณเนี่ยจิตที่มันเกิดดับเกิดดับจิตที่มันไม่ว่างเนี่ยเราไปเกาะไว้ แต่ถ้าเรา นั่นแหละ ถึงเวลาพวกเดียวเนี่ยไปดูจิตที่มันตรงกันข้ามจิตที่มันว่างใช่ไหม มันก็จะมองเห็นในจิตที่ทำงานเนี่ยโอ้โหทำงานกันอย่าง สนุกสนาน ใช่ไหมแต่ไม่ใช่เรา ขอให้ทุกคน โน้มนำ ไม่ใช่โน้มนำ คำพูดหรือว่าของโน้มนำ ก็โน้มนำเนี่ยที่มาสเตอร์พูดบอกไปเนี่ยลองโน้มนำแล้วเอาไปใคร่ครวญ ดูถ้ายังไม่เข้าใจด้วยสภาวะก็ใคร่ครวญด้วยความคิดไปก่อนนะ แล้วใคร่ครวญด้วยความคิดพอเข้าใจแล้วปั๊บเนี่ยแล้วก็เราเทียบเคียงด้วยสภาวะอีกทีหนึ่ง เนี่ยแล้วมันจะตรงโป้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 งเลยเนี่ยแล้วก็ ทุกคนก็จะเข้าใจรูปนามขันธ์ห้านะสุดท้ายก็จะจางคลายความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนก็จะลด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 ลงไปนะความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมก็จะ อยู่เบื้องหน้าเรานะก็ขอให้สำเร็จทุกๆคนนะสวัสดี